นี่ลือกล้าผลักอัวเหรอ อัวจะเอาคนไปลากพวกลือออกไปจากบ้านหลังนี้ วันนี้นางผู้หญิงแพทย์สยานี่พอละ มันไม่ใช่เรื่องจริง ลือตอบอัวมา ตอบ ตอบ
นี่เมย์ขี้เกียจมาดูแลเจ้แล้วนะ น่ารำคาญมากอะเสียเวลาชีวิตมาก เมย์เบื่อ
เมย์ นี่แกทำลงไปเนี่ย แล้วโรงพยาบาลด้าแล้วโรงพยาบาลนี่โทรหาโรงพยาบาลด่วนเลยเร็วเร็วดิ
เออค่ะ ไม่ได้ทำ เจ้มันตกลงไปเองอะ เฮียช่วยเก็บเป็นความลับได้ไหม อยากให้ตำรวจหรือใครรู้ได้ไหมอะนอกจากคนในครอบครัว เฮียเข้าใจไหมเฮีย
นะตีถือว่าเฮียขอเถอะตี
มันเรื่องอะไรวะเนี่ย นี่เมย์ พี่หมิง พี่ทำอะไรเนี่ย นี่เฮียทำแบบนี้กับเจ้ได้ไง
เออก็มันเกิดไปแล้วอะก็แค่เงียบปากไว้อะ รวมถึงเธอด้วยนะด้า
ค่ะค่ะ
โถ่เว้ย
นี่เมย์ขี้เกียจมาดูแลเจ้แล้วนะ น่ารำคาญมากอะเสียเวลาชีวิตมากเมย์เบื่อ
ไม่เอานะเมย์ ไอ้แก่นั่นน่ะ มันนอนไม่รู้สึกตัวมาหลายวันละ ยังไงมันก็ไม่ฟื้นขึ้นมาง่ายๆหรอก
งั้นมันก็เป็นโอกาสดีที่เราสองคน จะได้อยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆสักทีสินะ
ไม่หงุดหงิดนะครับ
โหย ทำไมโทรไม่ติดเลยวะ นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะ หายไปไหนของเขาเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ เขาคงไปไหนไม่ไกลหรอก เขาคงไปหาที่พักพิงหัวใจมั้งคะ
แล้วถ้ามันไม่ใช่อ่ะ แล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมา
ไม่ต้องห่วงเขาหรอก ตีก็มีได้อยู่ทั้งคนนี่ไงคะ
เจ้ เจ้ เจ้คะ ถึงเจ้จะเกลียดแอมยังไงอะ แต่แอมก็จะพาเจ้ออกไปจาก ครอบครัวทุเรศทุเรศนี้ให้ได้
หรือกลับมาทำไม
นี่ เจ้ฟื้นแล้วเหรอคะ นี่ พวกมันทำอะไรกับเจ้อะ
เรื่องของอัว หรือออกไปจากที่นี่ซะ
เจ้หยุดอคติก่อนได้ไหมคะ เป็นถึงขนาดนี้แล้วอะ ยังจะปากเก่งอีกเหรอ เราต้องเอาคืนพวกมันนะคะ
นางผู้หญิงฉัน ว่าบอกให้เลือออกไป ออกไป
แอม แอม คุณหายไปไหนมา โทรหาก็ไม่รับ ติดต่อก็ไม่ได้อะ
อ๋อ นี่ ดูรักกันดีเนาะ คุณเองนี่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากพี่น้องของคุณเลยนี่ ครอบครัวนี้ โคตรเฮงซวย
ถ้าไม่ชอบเนี่ย ก็ออกไปสิคะ ไม่มีใครห้าม
เออ ออกแน่ ไปแน่ ตี ช่วยเซ็นใบหย่าให้ฉันด้วยนะคะ เพราะฉันไม่ชอบใช้ผัวร่วมกับใคร ขอตัว
เชิญ
นี่นางนั่นไปไหนอะ
มาขอหย่าแล้วก็ออกไปแล้ว
อะไรนะขอหย่า
หรือโอเคไหมอะ
หนึ่งสองสาม ช่างมันเถอะเฮีย ถ้าเขาจะขอยา เดี๋ยวผมก็จะหย่าให้ ว่าแต่ เจ้เป็นไงบ้างอะ
อะไรยังไงอะไอ้แก่วางอำนาจอย่างนั้นอะ นอนติดเตียงอย่างนั้นก็ดีแล้วน่ารำคาญ
ติดเตียงเหรอ นี่พวกลือกล้าทำระยำกับอ้วกขนาดนี้ได้ยังไงอะ ตอบสิ ตอบ อีเสียสวยนังอีชาวตาบอด
ให้เมย์ตอบว่าอะไรอ่ะก็เมย์ไม่ได้ทำอะไร
หรือเป็นคนผลักอ้วตกบันได นี่อ้วเป็นพี่สาวแท้ๆเลยนะ หรือคิดจะฆ่าอ้วเลยเหรอ
แล้วตายไหมล่ะก็ไม่เห็นตายนี่ นี่ฟื้นมาได้ก็ดีแค่ไหนแล้วจะได้เห็นจะได้รู้สักทีว่าเมย์กับผัวเจ้อะรักกัน
ตอบมาสิว่าที่นางผู้หญิงแพทย์สยานี่พอละ มันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วตอบว่ามาตอบ
เฮ้ย แล้วจะให้ตอบอะไรอีกลือก็เห็นแล้วไม่ใช่ ว่าจะบอกอะไรลือนะ คนที่ชอบวางอำนาจคนเดียวแบบลือ ว่าไม่อยู่ด้วยหรอก
เชิญเจ้อยู่ไปคนเดียวเถอะนะคะ ส่วนผัวเจ้อะเมย์ขอนะ
เจ้ ผมขอโทษนะ
ตีจะดีเหรอ
ไปเหอะหรือคุณอยากอยู่อ่ะ
ไปด้วย
ไป กันให้หมดเลย อ้วอยู่คนเดียวได้ ไป ไป